บรรยากาศวันนี้นะคะ ฝนตกคักค่ะมื้อเจ้าค่ะ ตกมาหลายวันแล้วนะคะ ตอนนี้บรรยากาศก็ครึมๆค่ะ ถึงตกจังไดเราก็ต้องไปทำงานนะคะมื้อเจ้าค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม อ่า ทอดปอเปี๊ยะกันนะคะเพื่อนๆคะ เราทอดปอเปี๊ยะเสร็จแล้วเราก็จะทอดไก่กันนะคะ วันนี้เบาๆค่ะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ กับการทำงานในครัวน้อยๆสไตล์บ้านนอกบ้านนอกของเฮาค่ะ มื้อนี้กสิมาในสภาพที่แบบว่าเหนื่อยนิดหน่อยนะคะ เมื่อคืนนี้เบิ่งข่าวเดึกค่ะ ตีสองตีสามกับบ่นอนนะคะเนาะ เบิ่งแล้วเบิ่งอีกให้แล้วให้อีกค่ะ <laughs> เขาเดินผ่านขากล้อง กล้องตั้งอยู่หม้องหั้นเด็ดถือบ่ถือตระอินตรีนเขากับของใครนะ <laughs> ตั้งกล้องขวางทางเขากับมื้อเจ้าค่ะก็ว่ากันไปตามเรื่องตามเล่าเนาะค่ะเนาะ วันนี้ไม่มีอารมณ์ที่จะทำอะไรมากมายนะคะ ขอส่งกำลังใจให้ทุกทุกคนนะคะ ขอแสดงความเสียใจกับทุกทุกครอบครัวที่มีการสูญเสียนะคะมื้อเจ้าค่ะ กับบ่มีคำที่สิเว้าไปมากมายกว่า <sighs> เนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ ทอดปอเปี๊ยะนี่กับทอดไก่นี่แอนจะทอดอยู่ในหม้อเดียวกันเลยนะคะ หลายๆคนที่ถามมานะคะ อ่า แอนเคยบอกว่าถ้ามีคนแพ้กุ้งแพ้ไก่แพ้อะไรต่างๆนานานี่ แอนจะไปตั้งหม้อกระทะทอดให้เขาพิเศษนะคะ ตอนที่แอนเคยพูดว่าแอนตัดเตาไปออกไปเตาหนึ่งแล้วก็สั่งหม้อทอดมาใหม่ค่ะเพื่อนๆจะพูดให้ฟังนะคะ อ่า หม้อทอดนะหม้อใหญ่เขาก็กินไฟเยอะ แล้วทีนี้ขบวนการไฟในในร้านของเรานี่ มันบ่ฮอดระดับสองหม้อนะคะเพื่อนๆคะขนาดหม้อเดียวหม้อใหญ่ๆนะ มันตัดไปนะคะ ตัดแล้วมันทำให้เราเสียเวลากับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็เลยเอาออกกลับมาใช้แค่หม้อเดียวเหมือนเดิมนะคะเฮาก็สิทอดโดยความรวดเร็วแล้วกะ ถ้าไม่ทันจริงๆเฮาก็ตั้งหม้อกระทะคือเก่าคือเฮาเคยเฮ็ดมาค่ะ อ่า กุ๊กเขาบอกว่าทอดหม้อนี้มาเป็นสิบสิบปีแล้วจะไปเปลี่ยนทำไมเขาเออก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราวเนาะค่ะเนาะเฮาก็แบบว่า หันกลับมาใช้หม้อตัวเล็กเหมือนเดิมนะคะ หม้อตัวใหญ่ที่เฮาเฮามีน่ะเฮาก็เอามาไว้ท่าเป็นสำรอง เวลาจะจะใช้หม้อตัวนั้นน่ะ ต้องตัด อ่า หลายสิ่งหลายอย่างออกหม้อหุงข้าวตรงนี้ก็หุงไม่ได้น่ะ หลายสิ่งหลายอย่างที่เฮาแบบว่าเฮาเฮาต้องตัดออกให้เพื่อที่สิทอด เอาหม้อทอดหม้อใหญ่ไว้น่ะ แอนเลยมองว่ามัน มันบ่เป็นประโยชน์อย่างแน่นอนค่ะ ก็เลยเอาออกไปเลยนะคะ เพราะว่าหม้อนี้เฮาก็เอาอยู่ค่ะ ถ้าไม่อยู่จริงๆกะเพิ่นกะท่าได้นะคะ เพราะว่าเพิ่นรู้ค่ะว่า อ่า อาหารทอดของเฮานี่มันขายดีเนาะค่ะเนาะ แล้วอยู่ในเมนูอยู่ใน อยู่ใน อ่า เว็บของร้านเฮา เฮาก็บอกว่าอาหารทอดทุกเมนูนี่ เอ็กซ์ตร้าชีส แบบว่าบวกเวลาเพิ่มเข้าไปอย่างเมนูอย่างอื่นผัดทอดต้มไก่ต้มยำต้มทำแกงสิ ใส่เวลาอาหารหม้อหนึ่งนี่ หนึ่งถึงห้า นาทีก็เสร็จนะคะ ไม่เกิน สิบ นาที แต่ว่าอันนี้นี่ เฮานี่บวกถ้าหลายๆนี่เฮาบวกเพิ่มเข้าไปถึง สิบ นาทีเลยนะคะ ก็ว่ากันไปตามเรื่องตามเล่า หรือถ้าเราไม่ทันจริงๆ เราก็ทอดไก่แล้วก็พักไว้นะคะ แล้วก็เอามาอุ่นให้เขาแบบนี้ แต่ว่าวิธีนั้นเป็นวิธีสุดท้ายค่ะ แอนจะไม่เลือกทำนะคะ เพราะว่าแอนอยากสิให้ เพิ่นวางไหนล่ะ มัน มันบ่แซ่บคือเฮาทอดออกแบบนี้เลยหนังใช่ไหมคะ มื้อเจ้าคะก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวกะ มาดูกันนะคะว่า อ่า อาหารการทอดของเฮาสิเป็นจั่งใดค่ะ ข้าวของเราก็ได้สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นหม้อมากเลยนะคะ ถ้าหุงเหมือนกับที่แอนว่าไว้นะคะ มื้อเจ้าคะ อ่า มีเพื่อนคนนึงบอกว่าเป็นกับยี่ห้อข้าวหรือเปล่าที่ว่าหุงขึ้นหม้อบ่ขึ้นหม้อแบบนี้นะคะ อ่า คลิปนี้ปล่อยให้กุ๊กเขาทำไปเลยนะคะ เฮาสิเมาม้อยกันจักหน่อยนึงค่ะ แอนคิดว่ามันก็มีส่วนนะคะ แล้วเพื่อนแกบอกว่าถ้าหม้อไหนหม้อหุงข้าวหม้อไหนไม่ขึ้น เขาก็เปลี่ยนใหม่ มันบ่ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนบ่อยๆไม่ได้แล้วนะคะ เราต้องเปลี่ยนวิธีปรับการหุงดีกว่าค่ะ เพราะว่าหม้อหุงข้าวลูกนึงจังซี้ หม้อสิบ สิบลิตรหรือจักลิตรนี่เพิ่นเอิ้นนี่ หม้อใหญ่แบบนี้นี่ แอนซื้ออยู่ที่ สามพันสองร้อย เลยนะคะนี่ หม้อนี่ บวกภาษีบวกหยังนี่ สามพันสองร้อย นะคะ กระตกเข้าไป แปดพัน กว่าบาทนะคะ มื้อเจ้าขา เฮาสิมานั่งเปลี่ยนอยู่บ่อยๆไม่ได้นะคะ อย่างหม้อนี้นี่ แอนใช้ตั้งแต่เปิดร้านนะคะ แอนไม่ยอมทิ้งเลยค่ะ แบบว่าเขาเก่ามากเลยนะคะ หม้อตัวนี้ เพราะว่าเพิ่นยังใส่ได้อยู่ ตั้งแต่พร้อมเปิดร้านมีลูกเดียวนี่ค่ะ ทนแต่ลูกฝั่งนู้นน่ะ เปลี่ยนมา สามสี่ เทียแล้วนะคะ แอนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าลูกนี่นี่ สงสัยสิได้ ได้ลูกที่แบบว่าทนทานอีหลีค่ะ แบบทนมากเลยค่ะ จนไม่อยากจะเอา เอาเขาทิ้งเลยนะคะ เวลาเฮาหุงนี่ไฟตรงนี้นี่ปกติมันจะบอกเขียวบอกส้มใช่ไหมคะ มันบ่ขึ้นเลยนะคะ มื้อเจ้าค่ะ เพราะว่ามันโดนค่ะ ระบบไฟมันอาจสิตัดไปแน่นู่นนี่นั่น แต่ว่าเวลาเขาสุกแล้วนี่ เฮาสิ เฮาสิฮู้ว่ามันบ่ขึ้นไฟนะคะ แต่เวลาเราหุงนี่มันไม่สุกมันจะขึ้นสีส้มนะคะ ปกติเวลาหม้อหุงข้าวที่มันสุกแล้วนี่มันสิเป็นสีเขียวแม่นบ่ค่ะ แต่สำหรับเขานี่เขาแก่เขาทนเขาทานเขาอยู่กับเรานานซะเหลือเกิน เขาไม่ขึ้นสีเขียวเลยนะคะ แต่เฮาฮู้ว่าเขาสุกแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ งามนะคะ เฮาก็สิเอาไปเทค่ะมื้อเจ้าค่ะ นี่ค่ะ พักไว้ตรงนี้เลยนะคะ เฮาก็สิมาหยอดไก่ค่ะ ไก่นี่เฮาก็ได้เตรียมออกมาล่อเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นกะ มีเพื่อนหลายคนบอกแอนว่าไก่แอนชิ้นใหญ่ไปหั่น หั่นให้บางลงอีกนิดนึงได้ไหม เพื่อนเพื่อนหลายคนก็เป็นห่วงแอนนะคะ ย่านแอนขาดทุนแอนก็ขอบคุณหลายๆนะคะ <laughs> แอนก็เอาซ้ำนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าแอนก็คิดว่ามันโอเคอยู่ค่ะ เพราะว่าถ้าทำชิ้นเล็กเกินไปแอนรู้สึกว่ามัน <laughs> จักสิว่าจั่งใดค่ะ ขนาดชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ อกไก่อกหนึ่งนี่แอนก็หั่นได้อย่างต่ำๆนี่สิบสองชิ้นเลยนะคะมื้อเจ้าค่ะ ถ้าจะไปตัดให้เหลืออีกชิ้นเล็กไปกว่านี้แอนก็คิดว่ามันดีสำหรับแอน แต่ว่ามันไม่ดีสำหรับคนที่บริโภคนะคะ แอนก็เลยเลือกที่จะเดิน เดินตรงกลางนะแม่ค่ะมื้อเจ้าค่ะ เราได้เยอะแต่เราไม่มีลูกค้าแอนก็ แอนก็คิดว่ามันไม่โอเคนะคะ เอาแบบว่าอย่า อย่าเอาเยอะเลย เอานิดนิดหน่อยหน่อยๆ แต่ไปได้นานๆแบบนี้แอนคิดว่ามันจะโอเคกว่ากันนะคะเพื่อนๆคะ ก็มีชิ้นเล็กผสมชิ้นใหญ่มั่งอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ บ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดชิ้นใหญ่ตลอดชิ้นเล็กตลอดจั่งซี้ค่ะ แม่ค้าพ่อค้านี่ทุกคนนี่อยากได้เยอะๆอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเราได้วันเดียวหรือปีเดียวแบบนี้ แล้วปีต่อไปแบบนี้ มันก็หาใหม่แบบนี้เหรอ มันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งกิจการร้านอาหารไทยที่ต่างประเทศตอนนี้ขึ้นเร็วมากนะคะ ขึ้นเร็วมากเหมือนกับดอกเห็ดเลยค่ะ มันสิเป็นแบบว่า แอนยอมรับเลยนะคะว่าธุรกิจอาหารไทยที่ประเทศสวีเดนนี่เพิ่นได้อยู่นะคะ บ่แม่นบ่ได้แล้ว เป็นอีกแหล่งที่หาวัตถุดิบง่ายนะคะ เหมาะกับคนไทยที่มีความรู้แล้วก็มักในด้านนี้ จับธุรกิจการ เอ่อ ค้าขายเลยแบบนี้นี่ ไปได้สวยค่ะช่วงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราวางแผนบ่ บ่ได้แบบว่าจั่งใดล่ะไม่ มีแต่อยากได้ อยากได้แบบนี้นี่ มันก็ไปบ่ได้สวยนะคะ มีหลาย หลาย หลายที่ที่แบบว่าเปิดแค่ปีสองปีแล้วก็ยุบโตลงไปก็มีมากมายคือกันค่ะ แต่ว่าสำหรับของเรานี่ ถ้าเรา ถ้าเราเข้าขาดทุนว่าง่ายๆ เราก็คงจะไม่อยู่กับเขามาได้จนจะถึง สิบเอ็ด ปีเนาะค่ะเนาะ แอนก็เลยคิดว่าเดินทางครึ่งๆแบบนี้ เขาได้กินอิ่ม เฮาได้นิดหน่อย เราก็ไปด้วยกันแบบนี้มันจะ มันสิโอเคกว่าแบบว่าเราได้เยอะๆ แต่ธุรกิจของเราอยู่แค่ปีสองปี อันนี้ความคิดส่วนตัวนะคะเพื่อนๆคะ แต่ว่าคนอื่นก็แล้วแต่ค่ะ เพิ่นสิคิด เพิ่นสิปรับ เพิ่นสิเปลี่ยนจั่งใดก็พูดกันไปว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าร้านของเรามันบ่แม่นร้านใหญ่เกินไปที่แบบว่าเราสิต้องมาแบบ ขายนิดๆ ค่านู่นค่านี่แพงนี่มันบ่แม่นค่ะ เพราะว่าร้านน้อยๆ ค่าเช่าเราก็พออยู่ได้ เรามาคิดกับค่านู่นค่านี่เข้าไปน่ะมันอยู่ได้น่ะค่ะหมู่เจ้าค่ะ กะแต่ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตอนข้าวเหลืองสุกนะคะ เอาไฟลงนิดนึงค่ะ อย่ากระเด็นสิคะ เออ อันนี้เราก็เอาเข้าตู้เย็นเลยนะคะ เราจะไม่ทอดทีเยอะนะคะ จะให้ดูนะคะ ทอดออกมาแล้วเพิ่นสิสีสวยมากเลยนะคะ ไก่ทอดร้านเราค่ะ จะอยู่ในชิ้นประมาณนี้นะคะ ถ้าขายเป็น อ่า อาหารเทคเอาเวย์ อาหารกลับบ้านหรือใส่กล่องชุดหนึ่งนี่เราจะขายอยู่ ถ้าชิ้นใหญ่แบบนี้ก็เจ็ดชิ้นนะคะ ถ้าชิ้นน้อยก็สิเจ็ดแปดชิ้นจั่งซี้นะคะ มันจะมีชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ค่ะ ถ่ายไปถ่ายมาโทรศัพท์พื้นที่เต็มนะคะ เรียบร้อยค่ะ เฮาก็สิได้ไก่ทอดสีสวยงามแบบนี้นะคะ พร้อมบริการลูกค้านะคะ มื้อเจ้าค่ะ เดี๋ยวแอนจะเอาให้ดูนะคะ สวยจริงๆค่ะ บ่ได้โม้นะคะ เพื่อนๆอาจจะถามว่าปริมาณไฟนี่เราใช้อยู่เท่าไหร่ แอนใส่อยู่ ถ้าไฟไม่ร้อนเกินตอนที่เราหยอดลงไปแอนใช้อยู่ที่ สองร้อย หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อย อย่าให้เพิ่นฮ้อนคักนะคะ ถ้าเขารู้สึกว่าเขาฮ้อนคักแล้ว เขาก็สิเบิ่งปริมาณค่ะ เขาก็ผ่อน ผ่อนลงมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ เอาให้เขาได้แบบนี้ค่ะ วันนี้น้ำมันนี่เขาบ่ได้เปลี่ยนนะคะ น้ำมันเมื่อวานนี่ค่อนข้างที่สิแบบว่า อ่า เป็นน้ำมันเก่านะคะ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับดำมากนะคะ เฮา เฮาเบิ่งแบบนี้ แต่อยู่ในกล้องเหมือนกับว่าเขาสิสีเข้มไป แต่ว่าเพิ่งเปลี่ยนเมื่อวานนี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งขายกันนะคะ สำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆคะแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าตอนขายอาหารนะคะ บ๊ายบายค่ะ